รอ้นผกาบสวัสดีครับกาบสวัสดีคนที่รักรถทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับมาแนะนำครับผลิตภัณฑ์นับของแบรนด์แคร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นกาบโปสติ้งนะครับเป็นน้ำยาผลิตภัณฑ์เคลือบสีที่คุณภาพสูงนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยนะครับเคลือบสีรถทั้งหมื่นสองหมื่นหรือยังไม่เคยเคลือบแก้วก็คิดตั้นมาขออนุญาตแนะนำตัวนี้เลยใช้งานที่บ้านได้นะครับอยู่คอนโดใช้ได้นะครับผมเอาง่ายๆเลยครับ ใช้ได้กับรถรุ่นแต่วันนี้รครับนี่ครับผมมาเคลือบเจ้ากระทินดูให้ดูครับตัวนี้เป็นลังโมกที่นะครับการใช้งานนะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับผมใช้งานง่ายมากเดี๋ยวไปดูกันครับรีวิวสั้นๆให้ลูกค้าได้ดูแล้วจะติดใจครับตัวนี้ครับจะแบกที่ให้เห็นก่อนเลยครับนี่ครับลูกค้าจะได้เห็นนี่ครับเปรียบเทียบให้ดูว่าฝั่งนึงเคลือบกับไม่ได้เคลือบเป็นแตกต่างกันเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับสำหรับใครที่สั่งไปแล้วจะใช้งานเองง่ายๆครับ ปัดฝุ่นออกนะครับพอปัดฝุ่นออกเสร็จนะครับลูกค้าขีดเลยนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับผมสามารถเคลือบกระจกช่วงหน้าฝนโคมงไฟได้ด้วยนะครับโคมไฟเป็นตัวกันเหลืองแล้วกระจกเนี่ยลูกค้าปกติเราไปจ้างเขาเคลือบน้ำยาเงช่อกระจกเที่ยวหนึ่งหกเจ็ดร้อยอันนี้ไม่ต้องครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวครับเคลือบได้หมดเลยเคมีเคลือนนำเข้าจูก USA ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณภาพแน่นอนครับ หลังจากนั้นครับผ้าครับผมเช็ดเลยนะครับจะวนเหมือนก้นหอยก็ได้ครับนี่ง่ายๆครับเช็ดเหมือนเช็ดโตะเช็ดไม้ทั่วไปธรรมดาครับใช้ได้หมดนะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ครับแม้กระทั่งเด็กยังใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมากครับแค่ฉีดแล้วก็เช็ดสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยอันดับแรกคือจะลื่นมันจะลื่นขึ้นมาอีกนะครับความลื่นมันมีข้อดีตรงไหนนะตรงที่ว่าเวลาลูกค้าวิ่งรถนอกบ้านนะครับไปเจอสะเก็ดหินเม็ดก่อนเม็ดทรายกระเด็นใส่ออก่ากจังหวัดเนี่ยปกตินะครับถ้าโดนสะเก็ดหินมันีรคับ นี่ครับดูครับดูนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับไม่เป็นรอยครับไม่ไปรอยครับหรือว่าลูกค้านะครับมีน้องหมาน้องแมวครับเลี้ยงเลี้ยงที่บ้านแล้วขึ้นตะคุยหน้าฝาตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับผมยังไม่พอนะครับลูกค้าสําหรับลูกค้าเครือไวสรเจบางคนนะผมจอดรถตากแดดตากฝนนะครับไปเจอข้อคาดที่น็อตยางไม้หล่นสับอันนี้เป็นน้ำนะครับดูนะครับผมให้ดูก่อนเลยว่าก้อนน้ำจะเป็นแบบไหนครับเห็นไหมครับ นี่คือฝั่งที่เคลือบนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบนะครับเดี๋ยวผมจะแกะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลอกเข้ามานะครับนี่ครับฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบนะดูนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแตกต่างกันชัดเจนครับเห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งนี่ตุ้มหมอกครับนี่ครับเป็นม่านน้ำครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับส่วนฝั่งนี้นะครับที่ขี้นกมันหล่นใส่เนี่ยมันจะไม่เกาะไม่ซึมเห็นไหมมันเริ่มไหลออกนะครับคุณภาพขนาดไหนครับนี่ครับแล้วเคลือบไว้เสร็จนะครับลูกคคคค้้าาาเเดดือนลลลลลงงงงงรรรรรัััััแต่่สหหบใใททีีกกุวม นี่ครับเคลือบไปเสร็จแล้วล้างว่าจะเป็นไงครับดูนะครับดูนะครับเห็นไหมครับคอนน้ํายังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเราเคลือบเที่ยวหนึ่งแล้วคุณภาพมันเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับค้อนกลดกเลยเหมือนอยู่บนใบบัวใบบอลนะครับไม่ต้องไปหาเคลือบสีตัวไหนแล้วตัวนี้ตัวเดียวตบกเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะครับผนี่ครับอันนี้โดนน้ำหนักหนเลยนะครับดูนะครับดูฝั่งที่เคลือบนะครับน้ำมันจะไหลลงหมดเลยเห็นไหมครับมันจะแห้งครับตัวอีกฝั่งนึงครับดูนะครับนี่ครับเห็นไหม แต่ฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับแห้งเห็นไหมครับฝั่งนี้จะเป็นข้าวแต่ฝั่งนี้แห้งครับเห็นไหมครับแห้งเลยแห้งเลยยังไม่พอครับลูกค้ายังไม่พอครับสําหรับลูกค้านะครับที่เคลือบไว้เสร็จแล้วไม่มีลานจอดรถจอดตากแดดตากฝนนะครับปกตินยรถที่จอดตากแดดคนะรับสีมันจะซีดแล้วมันจะเหลืองแต่ตัวนี้ป้องกันแสง UV ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดูครับผมขออนุญาตเผาแรงบวกตงนี้เลยครับนี่ครับดูครับ ร้อนเผาครับร้อนมายันหน้าเลยครับผมนี่ไม่ดีจริงไม่กล้าเผานะครับการกี่ร้านครับผมนี่ครับนี่ครับเผาให้ดูเป็นคัาบๆแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับแบนดแคร์ครับผมไม่ต้องห่วงครับแค่ฉีดครับนี่ครับแค่ฉีดครับลูกค้าดูนะครับกลับมาเหมือนเดิมแต่สําหรับลูกค้าที่ไม่ได้เคลือบนะครับอย่าหาทํานะครับอย่าหาทานะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเหมือนเดิมครับความเงาความใสเหมือนเดิมง่ายๆครับนี่ครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลย ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะครับคุณภาพสูงเลยนะครับนี่ครับเป็นตัวนี้เลยครับอนุญาตแนะนําเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มองหาผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถที่คุณภาพสูงนะครับแบรนด์นี้เลยครับแพรนะครับผมการโคตติ้งฉีดแล้วก็เช็ดใช้งานง่ายๆครับ ได้ได้กับทุกคนครับผมกับทุกสีกับรถทุกรุ่นด้วยนะแต่เดียวครับใครที่สนใจครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้อกับตัวแทนจากจำหน่ายได้เลยครับจัดส่งทั่วประเทศใครที่มองหาเคลือบสีอยู่นะครับอย่าลืมครับตัวนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับดูความแตกต่างครับฝังเึง่ที่เคลือบกบไม่ได้เคลือบครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมวันนี้ครับก็ขอบคุณมากครับสรับลูกค้าครับที่สละเวลารับชมครับ